ส่วนความเคลื่อนไหวของมวลชนกปปสวันนี้นะคะนอกจากจะเดินขบวนรณรงค์ขับไล่รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วค่ะก็ยังมีอีกหนึ่งวัตถุประสงค์นะคะเพื่อที่ต้องการจะระดมเงินเพื่อไปช่วยเหลือชาวนาที่ได้รับความเดือดร้อนจากโครงการรับจำนำข้าวโดยตั้งเป้าว่าอาจจะอยากที่จะได้เงินไปช่วยเหลือในโครงการรับจำนำข้าวจากการบริจาคของประชาชนประมาณสิบล้านบาทค่ะ โดยที่วันนี้นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสพร้อมด้วยแกนนำหลักจากเวทีต่างๆและมวลชนกปปส ได้เริ่มเคลื่อนขบวนออกจากหน้าห้างสรรพสินค้าโรบินสันถนนเจริญกรุงตั้งแต่เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาซึ่งการเดินขบวนรณรงค์ครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อกดดันรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรให้ลาออกเพื่อให้เปิดประตูไปสู่การปฏิรูปประเทศนอกจากนี้ยังมีภารกิจสำคัญคือการระดมเงินบริจาคจากพี่น้องประชาชนเพื่อนำไปสมทบการเคลื่อนไหวของพี่น้องชาวนาที่ออกมาเรียกร้องเงินจากโครงการรับจำนำข้าวซึ่งนายสุเทพระบุว่าได้ตั้งเป้าหมายในการระดมทุนครั้งนี้ไว้สิบล้านบาท ซึ่งรูปแบบการเดินขบวนครั้งนี้นายสุเทพระบุว่าเป็นรูปแบบโรบินฮูดคือจะนำเงินที่ได้จากการรับบริจาคจากประชาชนทั้งหมดระหว่างการเดินขบวนไปสมทบการเคลื่อนไหวเรียกร้องเงินจากโครงการรับจำนำข้าวของชาวนา โดยตลอดเส้นทางที่ขบวนเคลื่อนผ่านนะคะได้รับความสนใจจากประชาชนที่ออกมาร่วมขบวนและร่วมบริจาคเงินเพื่อสนับสนุนการเคลื่อนไหวของพี่น้องชาวนา ทั้งนี้การเคลื่อนขบวนในวันนี้เป็นไปอย่างช้าๆเนื่องจากมีเป้าหมายชัดเจนในการระดมทุนจากประชาชนนะคะอย่างไรมาตรการในการรักษาความปลอดภัยของนายสุเทพเทือกสุบรรณวันนี้เป็นไปอย่างเข้มงวดมีการกปปสตั้งกำแพงล้อมนายสุเทพถึงสามชั้นโดยขบวนวันนี้เคลื่อนขบวนจากบริเวณใต้สะพานสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สะพานตากสินเคลื่อนไปยังถนนเจริญกรุงเลี้ยวขวาเข้าถนนสีลมและจะสิ้นสุดที่สวนลุมพินีค่ะ